วัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ มาวินหลวงพ่อพีนะยุคต้นนะครับ อ่า อันนี้เป็น อี พี ที่มาให้ความรู้แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับ ประเภทตะกรุดนะครับ ของหลวงพ่อพีนะนะครับ ตะกรุดเนี่ยแบ่งออกสองประเภทแล้วกันที่ผมแยกนะครับ ก็คือจะอยู่คู่กับชะมดนะครับ กับเป็นตะกรุด ตะกรุดเดี่ยวออกมาอย่างนี้นะครับ อ่า แบบนี้ก็จะเป็นตะกรุดถักเชือกนะครับ อ่า วัสดุในการใช้ของตะกรุดก็คือแผ่นอลูมิเนียมรองอสุภะนะครับ ก็คือเป็นแผ่นอลูมิเนียมที่ทำพิธีแล้วนะครับ ที่ อ่ามีการทำเกี่ยวกับประเภทส่วนผสมนะครับ แล้วก็มีน้ำมันไหลตกที่ถาดอลูมิเนียม แล้วก็ตัดออกมาเป็นพันตะกรุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถักเชือก แล้วก็ปลุกเสกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องรางประเภทที่ค่อนข้างที่ไม่ค่อยเหมือนใครสักเท่าไหร่นะครับ ในวิ ในกรรมวิธีการทำ แล้วก็เป็นเครื่องรางที่แคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันในเรื่องของ อ่า การแคล้วคลาดสายเมตตาสายโชคลาภนะครับ และตะกรุดเนี่ยประมาณไซส์ประมาณสามนิ้วได้นะครับ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้เล็กเกินเกินไปนะครับ แล้วก็ใส่สวยเลยนะครับ อ่า นี่เราก็มาดูนะครับ อลูแผ่นอลูมิเนียมก็จะม้วนอย่างนี้นะ แต่ผมไม่เคยแกะออกมาในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร แกะแบบมาดูรอยจานนะ ผมก็ไม่เคยแกะ แล้วแบบนี้เขาก็เล่นกันเป็นมาตรฐานนะ ไอหมายความมาตรฐานนี้ก็คือเขาเล่นกันอยู่ในวัดสนมลาวนะครับ ก็คือตะกรุดแบบนี้จะออกที่วัดสนมลาวนะ อ่า สร้างประมาณคร่าวๆแล้วกันนะ ผมก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะ ประมาณสามห้าไป ปีประมาณสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะ แต่ทันหลวงพ่อแน่นอนนะครับ ก็สร้างค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ สร้างที่ค่อนข้างที่เยอะ สร้างเป็นโอ่งอ่ะ มีเป็นโอ่งอ่ะ พี่คิดแค่นั้นอ่ะ โอ่ง โอ่งมังกรอ่ะ <laughs> เออ เขาทำ เขาทำไว้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ อ่า ใครที่อยากเก็บ ผมก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันที่ ที่น่าเก็บ แล้วก็น่าเล่นหา เพราะว่าในเรื่องของวัสดุในการทำ วิธีในการทำ และทันหลวงพ่อก็ตะกรุดก็น่าเก็บนะครับ โอเค นี่ แล้วก็ อ่ะ ผมจะบอกวิธีการดูนะ นี่เราดูที่เชือกถักนะ เราดูที่เชือกถัก จริงๆอ่ะ มันจะแพงไม่แพงเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาเอาอะไรมาประเมินกัน เขาจะประเมินกันตรงที่ว่ามันแปะทองเนี่ย เนี่ย แปะทองตรงกลางเนี่ย ถ้าแปะทองเต็มก็คือจะแพงขึ้น เออ ผมก็งงเหมือนกัน แค่แปะ แปะทอง แปะทองเต็มเนี่ยแต่ถ้าอย่างนี้ก็อาจจะลดหย่อนมาหน่อย อะไรประมาณเนี้ยเออผมก็ไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของ ในเรื่องของการเล่นหาของของแต่ละคนแต่ละแบบนะครับ แต่ว่าก็ ให้มันแท้ให้มันทันยุคให้มันถึงหลวงพ่อแล้วกันอ่าแล้วก็ดูรอย รอยม้วนนะครับ ดูแผ่นอลูนะครับ ดูความเก่าความอายุนะครับ แล้วก็ มันก็ดูอะไรไม่ค่อยเยอะนะ เพราะมันก็ดูตามแบบตามที่เขาเล่นหากันมันก็เลยง่ายนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณเฮียทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชม ใครดูแล้วรู้สึกชอบอกชอบใจก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ